อยากเป็นเด็กดีจะทำยังไงดีครับ
เด็กดีต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 ก
วันวันเต้นแต่ TikTok เนี่ยไม่ช่วยแม่เลย
โอ้โห แม่ไม่รู้อะไรหรอก ผมจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ผมจะเป็น TikToker ชื่อดังของประเทศไทย ผมจะหาเงินมาเลี้ยงแม่เอง
เฮ้ย TikTok อะไรของแกวะ
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกตอก
อย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
งานการไม่ทำลำ
ไปพี่ไป
เป็นเด็กดีต้องเชื่อฟังพ่อแม่
ลูกเอาขยะไปทิ้งให้แม่หน่อยลูก
ได้ครับแม่
รดน้ำต้นไม้ให้แม่หน่อยลูก
ได้ครับแม่
กวาดบ้านให้แม่หน่อยลูก
ได้ครับแม่
อุ้ยคนนู้นสวยสวยจังเลยอ่ะ
ได้ครับแม่ นี่ครับแม่
เฮ้ยนี่มันขโมยนะลูกไม่ใช่ทำความดีเอาไปคืนเขา
เป็นเด็กดีต้องประหยัดไฟ
ปิดทำไม งานดู
ยังไม่ได้ save เลย
ประหยัดไฟ เป็นเด็กดีต้องเรียนได้เกรดดี
ไหนพ่อขอดูเกรดหน่อยลูก
นี่ครับ
เฮ้ยเรียนดีขึ้นเยอะเลยนี่เกรดดีขึ้นขนาดนี้พ่อว่ามันดีกว่านี้ได้อีกไอ้ลูก
ขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งมากแต่เก่งกว่านี้ได้สู้เว้ย ฮัลโหลเฮียรถส่งเรียบร้อยแล้วครับไอ้น้องคนอื่นเข้าได้เลย
พ่อครับ
ว่าไงลูก
ทานสคริปต์ครับพ่อ
เฮ้ยเด็กคนนี้พรสวรรค์เรื่องการเรียน
แน่นอน เป็นไง
เรียนยังไงได้ดีเนี่ย
เอ้าโอ้โหเกรดดีไงเกรดดีโอ้โหผมต้องโดดเคมีเพื่อให้ได้เกรดดีนะเนี่ยโอ้โห พ่อดีเรื่องมากจังเลย
นี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย
เออ แม่ของพวกเราเนี่ยต้องอุ้มท้องเจ็บปวดปวดร้าว9 เดือนเต็มๆและ9 เดือนยังไม่พอหมอ ทำการตัดสายรกหรือสายสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับแม่เพื่อให้เจ้าได้ลืมตา ขึ้นมามีชีวิตเคยสำนึกบ้างไหม ซาบซึ้งใช่ไหม เปล่าไอ้นี่มันหยิกผม เอาไอ้เวร เป็นเด็กดีต้องรู้จักแบ่งปันครับ
เฮ้ยสุดหล่อกินอะไรเนี่ย
มาม่า
ขอได้ปะล่ะ
เอาไปเลยครับ
มีขนมอะไรอีกเปล่าในกระเป๋ามันมีอะไรเนี่ยดูดิถอด
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เอาไปเลยครับ
เข็มขัดใหม่เว้ยเข็มขัดใหม่เว้ย ขอ เฮ้ยนี่มันลูกคนรวยแน่เลย
เฮ้ย เฮ้ยถือว่าทองคำซะด้วย
ไอ้เสื้อใหม่นี่ขอได้เปล่า
ไม่ต้องใส่แล้ว
รองเท้าสวยนี่เพนกวินเพนกวิน
ต่อเลยต่อ ขอ
กางเกงใหม่ล่าสุด นี่ล่าสุด
ไม่ให้ผมเอาอะไรกลับบ้านเลยครับ
ก็ขอแค่กางเกงอย่างเดียวได้ป่ะ
วิดอจับ
<laughs>
เด็กดีต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
ทำอะไรลูก
ศึกษาการเล่นบอลครับพ่อ
ไหนดูดิพ่อดูด้วยเอ๊ะ เสมอปอปอครึ่งควบลูก
อะไรเนี่ยนี่มันไม่ได้เล่นบอลมันพนันบอลเด็กดีเขาไม่ทำกันแบบนี้
บอกกี่ครั้ง ไม่เคยจำ ไม่เคยจำ ไม่เคยจำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับครูครับไปโรงอาหารครัวอะไรไหมครับ
ไม่เอาครับไม่เอาครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
นี่แม่ผมเอาดอกไม้มาฝากครับ
อ๋อ
ต้นไม้ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูแซกซื้อมาฝากครับมาฝากมาให้ครับ
ครู
แซกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครูเห็นเหรียญไหมครับ
ไม่
ดูนั่นอยู่ข้างล่าง ครูสวัสดีครับ
ครับเจอกันทั้งวันแล้วไม่ต้องไหว้ก็ได้
ครับ
ลูก การที่เราจะเป็นเด็กดีนะต้องห้ามโกหกเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ดีมาก ไหนพ่อซ่อนเงินไว้ที่ไหนลูก
อ๋อ ผมจะพูด
ฝุ่นมันเยอะเว้ย
ผมรู้ครับ
ตรงไหน
ผมเป็นเด็กดีครับพูดความจริงครับ
อยู่ไหน
อยู่หลังนี้เลยครับ
ดูสิ
พี่
อู้ นี่เลยครับ
เอามานี่โดนแน่
เฮ้ย ผมเป็นเด็กดีครับ ครูครับครูครับ
ครับ
พอดีผมเก็บเงินได้ครับอยู่หลังโรงอาหารครับ
1 บาท
ใช่ครับ ผม ชื่อกิตบุญยรังนะครับป.4/2 ครับ
ให้ครู
ประกาศ
เด็กชายกฤษบุญยรังชั้นป .4/2 เก็บเงินได้1 บาทที่หลังโรงอาหารหากเป็นของใครมารับได้ที่ห้องโสตนะคะ
ครูครับ ผมเก็บได้อีก1 บาทครับหน้าห้องน้ำชายครับ
เด็กชายกฤษบุญยรังเก็บเงินได้1 บาทที่ห้องน้ำชายเป็นของใครมารับได้ที่ห้องโสตนะคะ
ผมเก็บมือถือได้ครับ
อันนี้มือถือครูมันอยู่ตรงนี้มึงหยิบไปเมื่อกี้
เด็กดีต้องช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ แม่ครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
เอา มา
ซักผ้าซักผ้า
โอ้ยโอ้ยบี้นั่นมันซักแล้วลูกซักแล้ว
ลูกซักแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อันเนี้ยแม่ซักแล้วไอ้ข้างๆนี่ยังไม่ได้ซักโอ้ย
เอาแล้วทำไมไม่ซักล่ะอันข้างๆอ่ะโอ้โห
ไม่ถามล่ะ เด็กดีต้องรู้จักอดออมนะคะลูก
ได้ครับแม่
ค่ะ1 ปีผ่านไปออมได้เท่าไหร่แล้วคะลูก
นี่เลยครับ
ไหนดูสิ
นี่
20 บาท
<laughs> ยังไม่พอครับแม่
ภูมิใจในลูกตัวเองมาก
นี่
กรรไกร
<laughs> ยังมีอีกครับแม่
มีอีก มีอีกโอ้
นี่โอ้ย นี่
ภูมิใจเนาะโอ้ย
นี่ครับแม่
โอ้ยแม่เอาไปไม่ได้แล้วพี่เอ้ย
อันนี้ออมมานานเลยแม่ ว้า
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
เป็นไงบ้างครับผมกับคู่มือมนุษย์วิธีเป็นเด็กดีนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีวิธีอื่นนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยครับผมแต่ละวิธีนะครับมีทั้งแนวปั่นๆอันไหนไม่ดีอย่าเอาไปทำตามเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและสำหรับวันเด็กในปีนี้ครับขอให้ทุกคนนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับขยันหมั่นเพียรตั้งใจเรียนนะครับผมและก็ขวัญวันเด็กในปีนี้นะครับผมสร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรงก้าวอย่างมั่นคงฟังทรงอย่างแบดทรงอย่างแบดแบดอย่างบอยทำไมเอ็งจะผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบดแบดอย่างบอยทำไมไร้คนชายแบดบอยทำไมน้องแบดบอย แบดบอย